ไอ้เชี่ยพีทไอ้สัส
เฮ้ยใครหลังวะ
ไม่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 ใครอ่ะ
เฮ้ยเราอยู่ด้วยกันหมดเลย
เฮ้ย
ปิดไฟนี่ปิดไฟ
มัน
ตุน
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่ในเกม จี ที เอ V อ่าไม่ใช่ roleplay ดิออนไลน์นะครับผมตอนนี้ก็เป็น map ของฆาตกรนะครับผมอ๋อจะเริ่มเกมแล้วเหรอพี่เอางั้นงั้น
เอ้า
เออ
กดเลย
ไปเลย let's go
เดี๋ยวทำไมเราดูดิ
ใครเป็น
ผม
การเป็น
แล้วทีนี้ไฟมันก็จะดับหมดนะ
โอ้โห
โอ้ยชิบหายแล้ว
อยู่ข้างหน้าผมวะเฮ้ย
เหี้ย
โอ้โห
โคตรมืด
โอ้โหโคตรมืด
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ยังไม่เห็นอะไรเลย
อ๋อกด E เปิดไฟกด
คลิกขวาคลิกขวา
E เปิดไฟ
อะไร
ใช่พี่
ไม่เห็นได้เลย
ไอ้เปิดเปิดไฟยังไงอ่ะ
คลิกขวาก่อน
กดกดขวาขวาเฮ้ยใครใครใครเปิดไฟวะ
นี่ขวา
โอ้โหเฮ้ย หาผมเปิดไฟอยู่เนาะ
พี่พีไปกระปุกพี่พี
ไม่มันขึ้นว่า hunter คืออะไรอ่ะ
เฮ้ยปิดไฟนี้
ไม่พวกพวกเราพวก
ปิดไฟนี้
ไปดิ โอ้ยมันจะทำแผนเสียไปแล้ว
ปิดไฟนี้
อยู่ไหนจ๊ะ
ปิดไฟ
<laughs> อยู่ไหนกันเนาะ
ไม่มีใครเนี่ย
เปิดไฟเล่น
โอ้มันมืด
เหมือนว่าให้ซ่อนไม่ให้ซ่อนมึงอ่ะ
มืดเลยนะใช่ไง
ใช่
ไฟไฟไฟใครไฟใคร
ชิวๆเนี่ยหาการไม่เจอ
ไฟใครไฟใคร ใครใครอะ
เฮ้ย อยู่ไหน เฮ้ย ตาย <laughs> อะไรอ่ะพี่ทำอะไรอ่ะ เอาพี่เงียบเลยว่ะ เอ๊บ เอ๊บ ผมได้ยินเสียงเฮ้ยใครหนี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  ใครหนีใครหนี เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยกดกดอาร์ตำรับเลยอ่ะเฮ้ยไม่ต้องไปได้ดิจริงๆอย่างที่
ตีดตีดตีด
แปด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 
อ่าสองวิ
กูหลบละ กูหลบละ
เอาละได้เวลาล่าแล้ว
โอ้แล้วมันมืดอ่ะเปิดไฟฉายไงอ่ะ
เฮ้ย กด E พี่กดคลิกขวาแล้วกด E
ปืนนะกด
ยังไงวะ
ปืนอ่ะ
ว่าพี่
ปืนอ่ะ
ไอ้เหี้ยคนเฮ้ย
ไม่ได้อ่ะ
เฮ้ยเจอศพ
อ๋อ
เฮ้ยศพเพื่อนเราคุยนะกู
เฮ้ยเฮ้ย
นี่
โอ้ย
เหตุการณ์วะเมื่อกี้เห็นอยู่แป๊บๆนี่
พี่พี่
เอ้ย โทบี้โทบี้ไม่ใช่โทบี้
<laughs>
เอง
หลังหลังหลัง
เฮ้ย ไอ้ยิงมั่วกันหมดเลยอ่ะดูดิ
โทบี้ก็ดูหลังไว้ดีพี่ก็ดูหลังไว้ให้ เอา โอ้ยเอา
เกม
มัน
ยิงไม่ทันอ่ะ
มันเปิดปิดไฟได้พี่
เออผมว่า
ก็ใช่ไงรู้กดไอต้องเล็งก่อนอ่ะถึงจะเปิดไฟได้
เอาใครวะ
ฮ่า
เริ่มใหม่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมให้โอกาสอ๋อมันมันจะเปลี่ยนด่านไปเรื่อย
ใครเป็น อ่ะ
ๆเอออ๋อด่านเดิมนี่หว่า
ด่านเดิม เอ้าผมไฟผมไม่
<laughs> อะไร <laughs> อุ้ย ไอ้เหี้ยมึงตามเกมดิสัส
<laughs>
เดี๋ยวนะ
โอ้มีเกม
ตายเลยเหรอ
ใครใครตบใครตบฆาตกรหลับเลย
ไม่รู้
มือพี่ก็ก๊อตเจอ
นี่ไงเป็นไงอ่ะเป็นไงอ่ะ
ฆาตกรหลับเลย
<laughs> อ๋อถ้าฆ่า hunter ได้ก็เป็น hunter เอง
อ๋อพี่เป็นนี่เอง เฮ้ยเสียงใครอยู่ใกล้ๆฮัลโหล
สวัสดีทุกคน ฮัลโหล
ไอ้เด้อ เฮ้ยลืม
ไม่เปลี่ยนใครวะ
โอ้ยกดครับ
แต่ว่าไอสัตว์กูกูนึกว่ากูนึกว่าฆาตกรนี่เหี้ย
เปิดไฟดิ
ว้าย ไอ้สัส
เงือกการ
อ๋อมันต้องฆ่า
ไอ้ เฮ้ย
มันต้องฆ่าฆาตกรเว้ย
ใช่การฆ่าฆาตกร
ฆ่าได้ฆ่าได้มันฆ่าได้
อ๋อ
ยิงไม่โดนยิงไม่โดน
โอ้โห เอ้ย
เปิดไฟทำไมล่ะเห็นพอดีที่จริงไม่เห็นอ่ะ ไฟเปิดไฟมาพอดีเลย
เออผมผมนึกว่าไอพีเนี่ย
<laughs>
ไหนไปดูแต่ละคนสิ อะไรเนี่ย
สัสสัสเลยนี่หว่า
โอ้ยมืด
นะอะไรนะพีทพูดอะไรนะ
มืดสัส
มืดตื้อ
อ๋อ
ๆเฮ้ยวิ่งมาเจอกันวิ่งสวนกัน <laughs> เฮ้ย
ใช่เหรอ
เออเออพี่พีทพี่ปื้ม <laughs> พี่ พี่ปื้มแล้วก็
วิ่งวิ่งเดินเดินแบบปิดไฟอ่ะ
อย่าเปิดไฟดิ
แบบปิดไฟเดินสวนกัน
ไม่ใช่ไฟผมไม่ใช่ไฟผม
แบบไอ้
ไม่แสดงว่าผมอยู่ใกล้ๆไงครับถ้ามีไฟมา
ไอ้เหี้ยแบบสวนสวนกันโคตรเยอะเลยอ่ะแบบ เฮ้ยใครเข้าประตูอะไรอ่ะ
ไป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  ลุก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 
พี่ พี่มันเข้าประตูได้นะ
เฮ้ยเห็นเงาเห็นเงาเห็นเงา
ไอ้เหี้ยเอฟเอฟคือมึงมึงอยู่ตรงนั้นมึงก็รอดแล้วอ่ะเอฟจริงๆนะ
จริงพี่ไม่เห็นอ่ะเมื่อกี้
ไอ้เหี้ย
มันมืดอ่ะหนูไม่เห็น
ผม ผมยังไปฉายต่อไงแล้วมันนั่นน่ะ
อยู่ไหนกัน
ไหนปะไหนดูดิ
เมื่อกี้มึงทำอะไรที่ขึ้นมา
<laughs> พี่ไอ้ไอ้มึงมึงทำอะไรเนี่ยมึงไม่กลัวผีแล้วเหรอ
กลัวมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คุณคิด
โอ้ยมึงเห็นศพอะไรไหมล่ะพี่
มีนัวนัว
โอ้โห
นัว
อ้าว
ไอ้เหี้ยศพผีเปล่ะ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อถ้าฆ่าผีได้
มันขึ้นข้างบนหน่อยนะ เป็นผีเอง
เฮ้ยใครอยู่ข้างหน้ากูอ่ะ
โกโก
ใคร
นี่ไงเพื่อนเดี๋ยวเรา King of Duo ไง
เดินล่องหนเดินล่องหน
โอเค
ใคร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 
เชี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
F F F โทบิเอวีอยู่ไหน
ใครวะสัตว์ใครวะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยพีทไอ้สัส
เฮ้ยใครหลังวะ
ไม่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 
อ๋อเฮ้ยเรา
ใครอ่ะ
เฮ้ย
อยู่ด้วยกันหมดเลย ปิดไฟดิปิดไฟ
มานี่ มานี่มานี่มานี่ประตูประตูประตู
ตัวก็เราตายหมู่ดิ
ไม่พี่พี่ตรงนี้ตรงนี้ผมเชื่อใจนี่หลบละพิงเลยพิงเลย
ผมอยู่ตรงนี้แล้วกัน
พิงเลยพิงเลยพิงเลย
พี่ดู
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้รอดตรงนี้รอดไปไปไปพิงตรงประตูเออตรงนั้นตรงสวยเออ
พี่เกม เข้ามาทางนี้แหละเข้ามาประตูทางนี้
มึงเปิดเชี่ยอะไร
ให้กองกันอยู่ไอ้สัตว์
เฮ้ย
เฮ้ยชิบหายชิบหาย
ชิบหายผีมา
ไม่
ผีมากด R กด R รัวๆกูกูกด R รัวๆกูกด R รัว
ยับเลยอ่ะ
ๆไม่มันมันเป็นของอันนี้ไงแบบเขาสร้างเอา
แล้วทำไมไอ้โทนี่เลือกเป็นพี่วะ
อ๋อ
มา
อุ้ยใครอยู่ข้างผมใครอยู่หลังผมใครอยู่หลังผม
โทบิโทบิโทบิปะใครอ่ะเมื่อกี้
ไป เนี่ยใครใครคนนี้ใคร พี่พี่เกมเหรอ
พี่เองพี่เอง
เริ่มติดอะไรวะเนี่ย
เป็นเบอร์พี่การปะ
อุ้ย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 โดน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 การเล่นแล้ว
เออ
ไปไปไหน
การอยู่ทางนั้นแหละทุกคนดีดีไว้นะ
เฮ้ยเหมือนผมได้ยินเสียงอะไรข้างใน เหมือนได้ยินเสียงอะไรอยู่ข้างใน
เดินสวนไปเลยกูเดินสวนไปเลยกูเดิน
เฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยใครเนี่ยกด R รัวๆ กด R รัวๆ กด R รัวๆไอ้เหี้ย มึงจะสู้เหรอ <laughs> เอา
มองพี่อะมองพี่
ฆาตกรโคตร
โอ้ยอ้าวจบแล้ว
ต้องเห็น
โอ้
นี่สี่
ไม่
สี่หมื่นห้าโอ้โห
หมื่น
โหผมได้สามหมื่น
ต้องเห็นมุมมองพี่อะ
Stay with me, little bitch, yeah, you know that I'm your man. You be capping like a snitch, no thoughts, no stand. Two hoes, ten toes, new guac, new bands, new whip, new chips, new kicks. Jackie Chan, she bad, bad bitch, throw back. I just hit another lick and she be counting in my.